พอมาเห็นเขาอธิษฐาน
<laughs>
มันก็มาแปลกเอา
ครับ
มันก็เลยมาเอาเลยเพราะแล้วมันเอาน้ำกูเลยเอาแล้วมันเอาไปเอามากก็คิดไปคิดมาโอ้
ครับ <laughs> มัน
โอ้ยมันพูดตรงๆมันไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
ที่เอาไปมามันโอ้มันลงธรรมดาเนี่ยมันโอ้ได้น่ะ
ครับ ครับ
ธรรมดาเนี่ยโอ้เลยโอ้ มัน
มันไปคิดถึงอดีตของตัวเองนะแม่ว่าเราก็เคยอย่างเงี้ย
มันเป็นไปได้ยังไงแม่ก็ไม่รู้
ครับ มันเกิดปัญญาแล้วมันก็
มันดูเหมือนทะลุไปหมดนะ
ครับ ใช่ครับ ปัญญามันจะรอบรู้แล้วแม่
มันเหมือนเอ้าอย่างนี้แล้ว ทุกเรื่องนะ
ครับ
แม่ก็ไม่หวนคิดถึง แม่ชีทศพรมา
ครับ
แม่ดูท่านครั้งเดียวแม่รู้เลยเอ้า
ครับ
ไม่รู้วิธีการของท่าน
ครับ
โอ้ เหมือนว่า
ครับ
บุญของท่านแบบนั้นใช่ไหม ไอ้บุญของเราแบบนี้ก็เอาแบบนี้ละว่า
ครับ <laughs> แต่ผมไม่เคยดูเลยฮะยังไม่เคยดู
ท่านก็แบบช่วย
ครับ
คนแบบนี้ละ
ครับ
เอาไปว่าแก้กรรมแก้อะไรนี่แหละ
ครับ
บางคนก็บอกว่าตัวนี่เดินไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็บอกว่ากรรมคุณเป็นอย่างนี้คุณต้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่นี้ขอให้คนสิ้นกรรมสิ้นอย่างซะ
อืม ครับ
เอาเดินท่านบอกให้อย่างนี้ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้มันลุกขึ้นได้เดินได้จริงๆแม่ก็เลยว่าโอ้
ครับ อืม
แม่ก็เลยว่าที่น่ะ
จากคนที่เดินไม่ได้ใช่ไหมแม่
ก็มีแม่ก็เห็นอยู่ในท่านถ่ายออกมาที่แรกพูดตรงๆแม่ก็ไม่ได้สนใจท่านหรอก
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ดูแล้วก็ผ่านไปก็ดูไปดูมาคิดมันบอกแม่ว่าเงี้ย
ครับ
มันบอกว่าทำไมมึงไม่ดูเขาบ้าง
อืม
ครั้งที่สามแม่ก็เลยกดดู
ครับ ครับ
แต่ก่อนที่แม่จะเห็นท่านแม่ก็ปรากฏเห็นท่านนะแม่ดาย่าอยู่ตรงนั้นอ่ะตอนนั้นปลูกต้นไม้ดอกกำลังดาย่าอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ปรากฏหน้าของท่านขึ้น ท่านนั่งอยู่ต้นขามลอยขึ้นอย่างนี้
ครับ
เห็นท่านทั้ง เห็นนั่นแหละ
ครับ
คือตาเรานี่แหละเห็นตานอกเรานี่แหละเห็นแม่ก็กำหนดทันทีเห็นหนอ
ครับ ครับ
ก็เห็นทีเดียวก็จบไปเลยดิเพราะเรากำหนดทัน
อืม ครับ
แม่ก็เลยมานึกว่าโอ้ยแม่ใหญ่ทศพรเอ้ย เราก็คงจะมีจิตสัมพันธ์กันอยู่บ้างนะ
ครับ ครับ
มันถึงไปเห็นท่านอย่างนั้น
ครับอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์นะแม่
แล้ว ป่านนี้พอท่านพูดอะไรแม่ก็ไปเข้าใจ
ครับ ครับ
แม่ก็โอ้มันต้องมีบุญสัมพันธ์กัน
ครับ
มันถึงไป เห็นอย่างนั้นแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
มันจะแม่ก็เลยว่าโอ้ ถ้าคนไหนไม่มีบุญสัมพันธ์กันมันจะไม่มีอย่างนี้หรอก
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แม่ก็เลยรู้ว่า แล้วเวลาท่านพูดนี่ไม่เข้าใจนะ
ครับ
โอ้
ครับ
มันก็ต้องมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกันแล้วเราถึงจะไปรู
อื ใช่ครั้บใช่ครับ
ว่ายังไงยังไงอย่างเงี้ย ถึงไม่รู้ทั้งหมดก็รู้
ครับ
แม่ก็เลยว่าโอ้ มันเป็นจังซี่
ตอนนั้นจิตเราเปิดรับด้วยนะแม่เนาะ
เรา จิตเราเปิดรับตอน
มันก็เลย มันก็เลย
ก่อนไม่เปิดรับดิ
ครับ
ปัดไปเห็นอยู่ เราก็ปัดทิ้งไปแต่กำหนดตลอดนะ
ครับ
เราก็ปัดคำกำหนดของเราตลอดนะ
ครับ
เพราะว่าเรารู้จักทุกอย่างต้องกำหนดไง
ครับ
พอที่สามจิตบอกว่าทำไมไม่ดูบ้าง
ครับ
อย่างเงี้ย อย่าง เมื่อก่อนแม่จะไม่เปิดใจรับใครเลย
ครับ
แม่จะเปิดใจรับฟังตั้งแต่หลวงพ่อ
ครับ
กับหลวงปู่เท่านั้น
ครับ
เอ้าหลวงพ่อสร้างว่าไว้ฟังไป
<laughs> ไม่ตอนนั้น
ตอนนั้นแล้วเขาปฏิบัติ
เราปฏิบัติแล้วเราก็ยังไม่จบไหมฮะ
เราทำตามท่านสั่งพอจบมาแล้วเราก็ไม่สนใจกันหรอกว่าบาดนี้
ครับ ครับ เพราะเรารู้แล้วนี่ครับเนาะแม่เนาะ พอเรารู้แล้วถึงเราฟังเราก็ไม่ได้ยึดแล้วแต่ตอนนั้นอาจารย์ท่านบอกอาจจะไปกลัวเรายึด
มานี่ กลัวเราไปเอามาเป็นสัญญา
ถูกครับ
มานี่ เราก็เชื่อจริงๆเชื่อจนพูดตรงๆแทบจะงมงายพูดละ
ครับ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ที่เชื่อถ้าไม่งั้นไปไม่รอดมันว่า
ครับ
พอเชื่อแล้วพอเรามานี่แล้วเราก็ มาเปิดดูคนแรกน่ะ คือเพราะหลวงพ่อสินทรัพย์
ครับ
น้องลูกสาวนั่นแหละเขาเปิดให้เบิ่งในอีเมลเพิ่นจะมันเว้าคือกันกับเจ้าเวลาเว้ายังคือเวลาเทคนิคการพูดเหมือนกัน
มันออกมา
โลกโพกเพกโลกเป็นไงเนี่ย
มันออกมาจากความรู้สึก <laughs> ออกมา
ว่านี่คือเจ้ากกักเลยคอยนั่งหัวกวนอยู่นี่ เพิ่นว่าจันเพิ่นว่าไปเนาะแม่ก็ทำอะไรไม่เป็นอย่างนี้เลย
ครับ
เขาก็มาทำให้พอทำให้แล้ววันไหนเขาไม่มาแม่ก็ไม่ได้เห็นเราไม่ได้รู้ละบาดนี้
ครับ
มันก็ไม่สนใจก็ทำงานตัวเองไป
ครับ
มานี่กลับมาบ้านลูกชายเรา เห็นแม่กลับมาเราว่าแม่เจ้าอยากฟังธรรมะบอกเขาซื้อวิทยุธรรมะให้เจ้าซื้อมาอย่าง ว่าอยากฟังนี่แหละฟังผู้ใดก็หลายคนแต่สองคนก็พอแล้วแม่ว่าจริงเนาะ
ครับ
บ้านนี้ลูกชายก็ไม่เชื่อแหละถูกป้าเอาวิทยุมาเปิดให้เลยบ้านนี้
ครับ
เขาก็มาเปิดดู พระพุทธเรื่องพระพุทธเจ้าก่อนนี่ไง
ครับ
แม่ก็มาฟังพระพุทธเจ้าเลยบ้าน เอ๊ะ แสดงว่าแม่ทำไม่ผิดเลย
ครับ
เหมือน อาการอย่างนั้นท่านเล่าอะไรอะไรท่านก็เล่าประวัติเนาะมีอาการอย่างนั้นมีอาการอย่างนี้ไปนั่งอยู่อย่างนั้นไปนั่งอยู่นี่เกิดอย่างนี้เอ๊ะ เราทำถูกอยู่นี่เนี่ยแม่นบ่
ครับ
แม่ ก็ระดับหนึ่งคือรู้ตัวว่าตัวเองทำถูกเพราะเราผ่านการปฏิบัติมาแล้วเรามีอาการอย่างท่านพูดนะ
ครับ ครับ
ที่เขาบรรยายมา
ครับ
ต่อมาก็มา หลวงพ่อลิงดำบ้าง
อืม
แม่ก็เลยรู้จักว่าหลวงพ่อลิงดำท่านพูดยังไงไง
ครับ
แต่แม่ก็มีอย่างหลวงพ่อลิงดำเหมือนกันวันนี้
ครับ
แม่จึงบอกว่าใครจะพูดยังไงแม่ก็เชื่อ
ครับ
เพราะแม่ก็มีอย่างนั้นถึงไม่มากก็มี
ครับ ครับ
นั่นแหละ
ฮะ
แม่ก็เลยว่าคนที่บอกว่าไม่เห็นอะไรแม่ก็เชื่อว่านี่
ครับ
ก็มันอยู่กับคนที่ไม่เห็นอะไรก็มี
ใช่ฮะ
มันเลยไม่มีสิ่งที่จะไปโต้ใคร
ครับ
เขาว่ายังไงก็แมนแมนอันตัวท่านเจ้า ไปจบเลย
ครับ
มันก็เลยไม่มีโต้แย้งใคร
ครับ
เลยเฉยเขาว่ายังไงก็เฉย แล้วใครจะมาว่าแม่ยังไงแม่ก็เฉยแต่ว่าเพราะว่าเขาไม่เหมือนแม่นี่
ครับ
นั่นแม่ก็เลยว่า
เขาก็เป็นเลียนแบบของเขา
ช่างเขา มันก็เป็นของเขา
ครับถูกครับแม่
มันก็เป็นของเขามันของใครของมัน
ครับ
ก็เลยว่าใครไม่เป็น
ครับ
แต่แม่ที่พูดออกไปบ้างอย่างนี้ แม่มาเห็นความชัดเจน
ครับ
ชัดเจนตรงที่ว่าคนไหนอย่ามาประมาท
ครับ
เมื่อก่อนแม่ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะยังมีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ครับ
แต่วันนี้แม่เชื่อเต็ม
ครับ
จริงๆแล้วแม่ไปคำน
ครับ
วณคำที่พูดที่เคยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
คนเขาก็พูดมามากแล้วล่ะแต่แม่ยังเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นแหละ แต่วันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแม่ก็โอ้
ครับ
พอได้ตัวนี้นึงปั๊บแม่จะได้อีกนะ
ครับ
ปัญญาแม่โอ้ ที่พวกมันไม่ได้ก็มีอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็เข้ามา ทดสอบ
ครับ
เข้ามาลองมึงกันหน่อยมันจะเป็นจังได
อืม
ตัวนี้คือตัวกัน
ตัวกั้นเลยนะ
แม่จึง
ตัวนี้เป็นตัวหนักเลยนะแม่
แม่ก็เลยรู้ว่า
ตัวนี้ตัวหนัก
ทำยังไง นี่ทั้งที่เราจิตของเราไม่มีอะไรเลยแต่
ครับ
ให้ยังไงเขาก็ไม่เปิดรับ
ครับ
โอ้เพราะก่อนที่เขาจะเข้ามา เขาไม่คิดว่าเขาจะมาอยากพ้นทุกข์เขามาอยากทดสอบ
ครับ
การที่อยากทดสอบคนนี้ มันก็เลยเป็นตัวกั้นที่ไม่ให้ อะไรเกิดขึ้นกับเขา
ใช่ใช่
เอาเขาประมาทมาแล้วตัว
มันจะปิดกั้นมรรคผลนิพพานเลย
มันก็ปิดกันแล้ว
ครับ
แม่ก็เลยโอ้ เป็นอย่างนี้นี่หว่ามันว่าล่ะ
ครับ
มันปัญญามันจะซอกแซกดูของคนไปเพราะเราเคยเจอผู้อย่างนี้มันเป็นยังไงยังไงแล้วก็ทวนของเรานี่แหละทวนตัวของเราทวนไปทวนไปก็รู้จัก
ครับ ครับ
บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละ คนเขาเนี่ย แต่เขาส่วนมากที่พวกนี่ไม่ค่อยรู้กิเลสตัวเองเนี่ยมันยังช่วยตัวเองไม่ได้
ครับ
ถ้ารู้จักตัวกิเลสตัวเองก็ยอมรับตัวเองบ้าง
ครับ
คือเขาต้องยอมรับเอง
ครับ
คนที่ได้ธรรมะเนี่ยเขายอมดิ
ครับ
เขายอม ว่าตัวเองนี่
ครับ
มีฝ่าย ผิดอยู่บ้างไม่ใช่ชี้ความผิดให้คนอื่น
ครับ ครับ
สำหรับแม่นี่ยอมรับดิ
ครับ
ยอมรับว่าตัวเอง มีส่วนผิด แล้วก็มาแก้ไขตัวเองไง
ครับ
ไอ้ที่พวกคนไปชี้แต่คนอื่นคนก็ไปแก้แต่คนอื่น
เออ พยายามชี้โทษแต่คนอื่น
แม้นตัวเองไม่ได้เห็นตัวเองมันไปยาก
ครับ ครับ
มันไปยาก
ครับ
เราก็ยอมรับบ้างว่าเราก็ไม่ใช่คน ดีเท่าไหร่หรอก
ครับ
มันก็เลย โอ้ยชั่วกับดีมันก็อยู่นำกันเนาะเว้าเนาะวันหนึ่งทำอย่างหนึ่งวันหนึ่งทำอย่างหนึ่งเนาะ
อืม เพราะ ครับ
แล้วว่านี่เราก็เกิดมาหลายภพหลายชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีชั่วมีดีอยู่คู่ๆกันไป
ครับ
แล้วก็ต้องรับบ้าง ยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นตัวเนาะ
ครับ
จะไปฝืนมันทำไมอะไรมากมาย มันก็เลยรู้จักวิธีการช่วยคนบ้าง
ครับ
มันก็มาจากตัวเรานี่แหละ
ครับ
ธรรมนี่คือตัวเรา
ครับ
เรารู้ตัวเรา เราแก้ไขตัวเราได้
ครับ
เราแก้ให้คนอื่นได้ถึงไม่ได้ทั้งหมดคือตัวธรรมที่เรารู้นั่นแหละ
ครับ
คือตัวธรรมเราได้รู้แค่นี้
ครับ
เราก็ช่วยเขาได้แค่ที่เรารู้
ครับ
นี่คือความจริง
ถ้าเขามีปัญญาเขาก็อาจจะไปต่อยอดเขาเองนะครับแม่
ถูกต้องเอาไปต่อของเขาเอง
แต่ถ้า ไม่แน่ก็ถ้าเกิดปัญญาเขาถึงเขาก็อาจจะจบที่
จบ
นี่ที่แม่เนี่ยฮะ
จบเลย
ครับ
แต่แม่คิดว่าเนาะถ้าแม่สังเกต
ครับ
ครูบาอาจารย์บ้าง แต่ทุกวันนี้มันจะน้อยผู้ที่สอนดิ
ครับ
ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยอย่างแม่อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นลูกศิษย์คนเนาะ
ครับ ครับ
แต่ทำไมแม่ต้องมาบอกล่ะบัดนี้
ครับ
มันเป็นเพราะอะไร
ครับ
แม่ก็เลยมองไปหาพวก ถึงหลวงปู่ท่านจะมรณภาพ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ลูกหลานของท่านคือผู้ที่
ครับ
สืบทอดต่อ เขาก็ยังช่วยเราได้อยู่
ครับ
ไม่ว่าธรรมะของเขาเนี่ยมันจะอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับ
อย่างครูบาอาจารย์พี่ๆ
ครับ
เรียกว่าพี่ๆใช่เนาะ
ครับรุ่นพี่
ไม่ใช่รุ่นพ่อหรอกรุ่นพี่ๆว่างั้นเถอะพี่เรา
<laughs> ครับ ครับ
โอ้ช่วงนี้ ท่านก็ต้องรู้มากกว่าเรา
ครับ
เพราะว่าธรรมของท่านเดินอยู่ตลอด
ครับ
ธรรมะของท่านเนี่ยมันเดินอยู่ตลอดแล้วปัญญาของท่านก็เดินอยู่ตลอด
ครับ
นั่น แม่เลยมั่นใจว่า คนที่เคยเป็น ลูกศิษย์
ครับ
ก็คนนั้นแหละคือจะเป็นอาจารย์
ครับ
แม่ว่า
ครับ
เอาหลวงปู่ก็เคยเป็นลูกศิษย์มาก่อนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่มาเป็น <laughs> แม่ก็เลยว่าทำที่ไหนขอให้ทำขอให้ทำให้ถูกทาง
ครับ
มันจะเดินไปเองดอกธรรมนั่นนะ
ครับ ทำให้ถูกทางแล้วก็ไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับแม่
จ้ามันจะเดินไปถูกทางถ้ามันเดินถูกทางเพราะมันจะเดินต่อไปต่อไปหรอกนะ
ครับ ครับ ครับ
อย่าลืมว่า ไปที่ไหนให้สังเกต
ครับ
อย่าอยากไปแต่สุข
ครับ
เจอทุกข์สู้เลยนั่นแหละคือของจริง
ครับ ครับ
เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวตั้งสิ
ครับ
มีแต่ทุกข์
ครับ
นั่นทุกข์ยังไงกูก็สู้แล้ววะนั่นคือคนที่จะได้
ครับ ครับ
ถ้ามาเจอทุกข์ถอยจาก อยากมาเพื่อจะมาสุขไม่ใช่คุณจะติดติ๊กตรงนั้นเลย
อืม
นี่คือความจริง
ครับติดสุขเลย ครับ
นางสบาย
ครับ
เบาเห็นนั่นเห็นนี่โอ้
<laughs>
มันมีทั้งตัวดีตัวหลอกในสภาวธรรมของเรา
ครับ ครับ
เอาถ้ามันง่ายทุกอย่าง เขาก็เป็นพระอรหันต์หมด
เออ
โลกก็ตัว
ถูกครับ
โอ้อีหยังมันว่าสั้น
ถูกครับ
มีตั้งแต่คนไหนที่มีปัญญาปัญญาก็คือการปฏิบัติคือบุญของเรานั่นแหละ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปัญญาอะไรหรอก บุญกับปัญญาคือเดียวกันคือความแจ้งไง
ครับ มีปัญญา
คือความรู้ไง
ปัญญารู้จักปล่อยวางนะแม่ปล่อย
ถูกต้องบัดนี้
ปล่อย ปล่อยในสิ่งที่ควรปล่อยอ่ะพูดง่าย
แม่น
ๆครับ
มาทีแรกก็มีความโลภมาละไม่โลภมันไม่พายกระเป๋ามาหรอกแต่ละคนเนี่ย
ครับ ถูก
ก็อยากได้นะเนี่ยมันจังมาเนี่ยเนาะ
ครับ
พอมาปุ๊บเอาไปเอามาโลภหนีไปไหนวะ
อืม
มันทิ้งละบาทนี่
ครับ
นั่นมันเป็นอย่างนี้ดิ มาเฮ็ดมาทำเอา ผู้ชี้แนะเรายังมีอยู่มีจริง
ครับ
เห็นจริงผู้ที่ทำจริง
ครับ
เมื่อก่อนแม่ก็ <laughs> มันก็หาตัวยืนยันกันว่ากูคือเป็นอย่างเสีย
ครับ ครับ
พอคนนั้นก็อ๋อ มันไม่มีใครเป็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันก็ดู เอ๊ะมันมาเลย
มันเหมือน
กูจะไปถามไก่ว่ามัน
มันเหมือนมันมีพยานยืนยันนะแม่
แม
เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าก็ยังต้อง
น
ใช้อะไรนะฮะแม่เป็นแม่ธรพระแม่ธรณีเพื่อเป็น ยืนยันอะไรศักดิ์ศรีพยานอย่างเงี้ยฮะ
สักขีพยาน นั่นแหละ
ครับ ที่ตอนสู้กับมารนะแม่
ว่า มันก็มีจริงเลย
ครับ
ถ้าคุณอยากรู้คุณก็มาทำแล้วคุณจะเห็นเองทุกคนแหละ
ครับ
คุณไม่ทำคุณจะมีแต่กลัวอยู่ทำไม
ครับ
มันก็มีวิธีการกำจัดทุกสิ่งออกนั่นแหละ
คือ มันมีแต่ความกลัวความลังเลสงสัยอ่ะมันก็เลยไม่
อย่าเราภพชาติของเรานี่มัน
มันมันก็เลยไม่จบ
โอ้ยมันทางจังสันมันไกลเกินไป
ครับ
ทางสายเอกเขามีให้วิ่งคุณก็วิ่งไปสิคุณทำไมต้องไปโค้งซ้ายโค้งขวาจอดอยู่นั่นอยู่นี่
ครับ
เป็นจังสั้น
ครับ
ไปแบบไม่มีอะไรดีกว่า
ครับ
ไม่มีอะไรไม่สนใจอะไรดีกว่า
ครับ
เป็นอย่างนั้น แม่ก็ดูคนออกอยู่คนไหนสนใจไม่สนใจจริงก็
ครับ
ฟังครั้งสองครั้งก็รู้แล้ว
ครับ
ฟังครั้งสองครั้งเขาสนใจไหมอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะเกิดประโยชน์อะไรไหมอย่างเงี้ยก็ฟังออกอยู่
ครับ
มันก็จัดไปตามตัวธรรมของเขานั่นแหละ
ครับ
คนไหนเขา ทำคือการกระทำของเขาเนี่ย เขาก็ทำอะไรปั๊บเนี่ยตัวนั่นแหละจะเป็นตัวเพิ่ม
ครับ
ปัญญาเขา ปัญญาเพิ่มเพราะเขาทำอยู่แล้วมันว่าละตัวทำเขา
ครับ
แค่เรามากระตุ้น ชี้แนะให้มันถูก
ครับ
มันก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้มัน
ชี้ให้เดินให้ตรงทางนะครับแม่
ให้ตรงทาง
ครับ
ให้อันนั้นมันอยู่ทางโลกใช่ไหม
ครับ
เราก็พยายามตัวนี้คือ ให้มันไปอยู่ทางธรรม ประมาณนั้นคือทำไปปล่อยไปไง
ครับ
ตอนทำผ่านมามันไม่ปล่อยได้บาดเนี้ย
ครับ
บาดนี้มาทำแล้วไอ้ตัวที่เขารู้มันจะทิ้งหมดแล้วมั้ย
ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นดิ แม่ก็เป็นผู้หนึ่งที่เข้าใจโลกนะสมแม่เป็นคนบ้านนอกไม่ได้หนังสือ
ครับ
มองเห็นความสำคัญแต่ละบุคคลอยู่ อย่างบางทีแม่ก็มาเห็นครูแม่ก็รู้จักวิธีจัดการกับครู
ครับ
อ้าวมันเป็นอีดีแล้วก็
ครับ
เขาเก่งทางนั้นนี่ก็ยกให้เขาทำทางนั้นตัวโน้ถ้าเขารู้แล้วก็ช่วยคนในด้านนั้นไง
ครับ ครับ
เขาเก่งด้านนี้เขาก็รู้เขาช่วยคนด้านนั้นไง
ครับ
เราทำคนละงานมันจะเป็นไรไป
ครับ
แม่นบ่ เจ้าเก่งทางคู่เจ้าก็เอาทางคู่นั่นแหละไปสอนน่ะ
ถูกครับแม่ ใช่ครับ
คุณเป็นหมอใช่ไหมคุณก็เก่งทางคุณหมอนั่นแหละไปสอนน่ะ
ครับ
แม่เก่งทางปลูกต้นกล้วยแม่ก็สอนเรื่องต้นกล้วยล่ะวะนี่
ครับ
<laughs> มันทำคนละตัว
ก็ ครับก็ถูกครับแม่เนี่ยผมถนัดทางนี้ผมก็ ทางนี้
<laughs> มันทำใครทำมันดิ
ครับ
มันเป็นอย่างสั้นมันจะไม่ฝืนความรู้สึกเขา
ครับ ครับ
เพราะเขาชอบอยู่แล้ว
ครับ
มันจะพุ่งขึ้นเลย
ครับ
ปัญญา มันจะทวีคูณพูดตรงคือทวีคูณ
ครับ
รู้จักเข้าใจการอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ต้องมาฝึกเดี๋ยวมันจะไปติดอีกละ
ใช่ครับแม่
แต่ว่าติดโอ้บาดไปยากเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
มากจริงรู้จริงแต่มันติดสัญญา
ครับ ครับ
ที่เขาไปไม่ได้ก็ติดสัญญา
ครับ
ก็นานกว่าเขาจะออกได้ถ้า
ครับ
มันเป็นจังสั้น
เนี่ยผม ฟังแม่ผมก็ได้ปัญญาอีกเยอะ กับ สิ่งที่แม่พูด
มัน พูดถึงว่า อยู่ที่วัดอย่างครูบาอาจารย์นี่ท่านก็อยู่กับที่เนาะ
ครับ
มันก็ คนไหนมีเงินมีทองมีฐานะพอไปได้เขาถึงได้ไปหาเนาะ
ใช่ครับ
นี่คือความจริง
ครับ
และคนที่ไปไม่ได้เลยนี่ตีบาทนี่
ครับ ครับ คนที่จะมีความทุกข์กันเนาะแม่เนาะ
เรื่องทุกข์นะมันทุกข์เนี่ยไปไม่ได้
อยู่กับบ้านแล้วไปไหนไม่ได้เนี่ย ครับ
วิธีแก้
อยากจะมาแต่ก็
อยากจะมาก็มาไม่ได้
ขาดปัจจัยขาด อะไรหลายๆอย่าง
ขาดทุกสิ่งทุกอย่าง
ยิ่งทุกวันนี้มันเป็นโลกโซเชียลเนาะแม่
เมียน
คือมันสามารถที่เข้าถึงได้ทาง อยู่ทางที่อยู่กับบ้านนะ
แต่บางคนก็ฟังโซเชียลแม่ดูอยู่นี่แม่ก็ฟังไง
ครับ
เสียงก็หัวเราก็ชอบไม่เคยพูดตลกโหกฮา
ครับ ครับ
แต่เรื่องธรรมะเขาไม่เคยเปิดฟัง
อืม
เปิดฟังอยู่เป็นฟังแบบนิทานนะ
ครับ
ฟังสาวนั่นบอกอย่างนั้นสิฟังอยู่แต่ไม่ใช่บอกว่าปฏิบัติอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เขาแค่บอกฟังเหมือนเล่าเรื่องพระไตรปิฎก
ครับ
มันก็เหมือนพระไตรปิฎกก็คือเรื่องเล่า
ครับใช่
นี่คือความจริง
ครับ
เรื่องเล่าของการปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติลงมือปฏิบัติพระไตรปิฎกก็ยังเป็นหนังสือตั้งอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ถ้าเอามาปฏิบัติล่ะ มันก็เป็นปฏิบัติอย่างบัดเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่อ่านได้บัดเนี่ย
ครับ
อ่านแล้วปฏิบัติตามมันก็เกิดมรรคผล แต่คุณอ่านพูดมันก็คือแค่พูดแบบเนี้ย
ครับ
เป็นสั้น แต่เพราะว่าทำไม่เกิดแล้วบัดนี้เป็นสั้น
ครับ
ก็จริงแต่ส่วนมากคนก็ชอบอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่ละบุคคลก็มีส่วนดีเด้
ครับ
ที่เขาพูดเก่งกันเขาก็เป็นสัญญาเดิมของเขามาหลายภพ
ครับ มันอาจจะเป็น
บางคนไม่ได้อ่านก็เก่งเนี่ย
พรสวรรค์เก่านะครับแม่
เมียนเป็นบุญเก่าเขาเด้นั่นน่ะ
ครับ
บุญเก่าเป็นสร้างไว้หลายภพหลายชาติได้เด้นั่นน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดได้อย่างนั้นนะ
ครับ
บอกให้ บางคนไม่ได้อ่านหนังสือสักตัวเลย